ตราปูจับสีกว่ากงหนักสีรัสปูติงนะไอ้วันนี้รุ่นเมกาดีรุ่นดูไบดีรุ่นชานไซที่คุยกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะทุกผู้ชมนะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้นะครับเปิดให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วนะท่านผู้ชมนะจริงๆมันเปิดมานานแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆโคตรหล่อโคตรเท่โคตรตรึงคนดู มาเย้ไปเลยเด็กครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นตามภารกิจสักหน่อยละกันเนาะ Let's go let's go มา ที่จริงเกมนี้มันมีให้เล่นทั้งในส่วนของ PVP กับ PVE นะท่านผู้ชมนะ คือแบบว่าแนวเนื้อเรื่องกับแนวแบบว่า PVP นะนี่อย่างเงี้ยละแชงคูเราโคตรตึง โคตรโหดโคตรโหด ต่อลีต่อลี ต่อลีนะตีรอ ไป เย้ เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยไหนด่านต่อไปโอเคอันนี้ มา PVP หนึ่งครั้งนะฮะ ชิวๆวู้ นี่เราจะเข้าไป PVP สักหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ เว้ยมาดิวะเฮ้ย เอาโอ้เจอกับไอ้เชงคูสนะกับแม็กจิแรนแล้วก็ ซันจิโนตรึงอะ เฮ้ยผมยังไม่มีแม็กจิแรนเลยนะท่านผู้ชมนะ มาดิมาดิ นี่เลยครับสวย ปัง นี่เลยครับอุ้ย เก่งงี้สิ นี่เลยครับสวย นี่เลยครับสวย เอาดิเอาดิ เหยียบเดี๋ยวครับสวย นี่นะครับเก่งงี้สิเก่งงี้สิร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย โคตรตึง นี่ถ้าเราเล่นสเต็ปนี่เนี่ยโหดจัด เอาว่าเอาว่า เหยียบครับ อินุงิซาโอ้ย ปัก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  นี่นะครับสวย เฮ้ยเมื่อกี้นี่ skill มันตัดได้เหรอวะคนดู นี่นะครับอิซุไนกา เกิดตึงลูฟี่เราแม่งตึงจัดเลยอะ ปัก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 สวยปังปังปังโดดเหยียบแบม เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ โอ้ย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  นี่นะครับสวยเข่งยี่ซื่อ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  ตาย เข่งยี่ซื่อ ก็ตรึงก็ตรึง ปัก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 สวยปัง เข่งยี่ซื่อ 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 วู้ฮู้ เหยียบโอ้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  เอาวะเอาวะ เข่งยี่ซื่อ โอ้ยเนาะ เหยียบเลยครับเรียบร้อยถึงจะจัด มาว่ะมาว่ะ เหยียบ โคตึง โอ้ย เอาว่ะเอาว่ะนี่เลยครับสวย ปังบาซูกา เข่งยี่ซื่อ เข่งยี่ซื่อ ตัวตรึงตัวตรึง เหยียบ นี่เลยครับสวย นี่เลยครับสวย สวย สวย เอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิ เหยียบเป็นไงนะเข่งยี่ซื่อโอ้ ปังตายเลยครับอย่างงี้ เข่งยี่ซื่อนี่เลยครับเรียบร้อย <laughs> เกิดตรึง ตึงจัดตึงจัดคนดู เป็นไงแมตช์แรก ก็สบายแล้วนะคนดูนะตรุยเขาได้เต็มๆนะบอกเลย วู้ฮู้ มาแล้วว่ามาแล้วว่าใกล้เป็นจริงแล้วคนดูฝันแล้วใกล้เป็นจริงนะ อีกสักตราหนึ่งแล้วกันนะ จริงๆเราควรไปไต่แรงได้แล้วนะ <laughs> ผมอยากไปไต่แรงมากเลยนะครับเพราะแรงมันทำให้ผมแบบแรงขึ้นไวนะฮะ เก่งยี่สื่อเก่งยี่สื่อ มาดิมาดิ เอาว่ะเอาว่ะ อุ้ยเจอคนแน่นอนเลยนะนี่ผมบอกเลย โอ้ เหยียบไถไถไถ สวย สวย เหยียบสวยตายบอกเลยอ้าวออก <laughs> ออกเลยเหรอพี่ โอ้เกิน ออกไวเถอะเนาะ มาคนดูต่อกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นในส่วนของไต่แรงทั้งหน่อยละกันนะเราได้ใบนี้มาแล้วนี่หว่าไปไต่แรงโอ้ยลืมกด save ลืมกด save ใบกดออกก่อนลืมกด save rank <laughs> เดี๋ยวเพื่อสู้เขาไม่น่าจะได้ rank จะได้ไม่ตกนะคนดูนะ มาเว้ยมาเว้ยมัน re season สิ้นเดือนนี้นี่มา น่าจะได้ผลทองมาตึงๆอยู่เฮ้ยใครมันแบนลูฟี่วะ โอ้ แกบังอาจมากที่แบนลูฟี่ของฉันนะบากะ มาไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเราจะโชว์อาคาอินุพลเอกอาคาอินุ จอมพลจอมพลไม่ใช่พลเอก ตอนนั้นผมเรียกพิษเป็นพลเรือเอกเป็นจอมพลนะ ตอนนี้มันใส่ชุดอย่างเงี้ยมันเป็นจอมพลแล้วเอ้ยมาว่าเจอกับแชงซะด้วย นี่เลยครับสวย นี่เลยครับสวย แหลมจัดจัด อุ้ยแม่งเอ้ยมันหลบได้ไงวะนั่นเมื่อกี้ ว้า สวย โอ้ โดน skill นี่อีก นี่เลยครับไถเลยดิเอาดิเอาดิ โอ้ย เอื้อเอื้อเอื้อเอ้ยทำไม skill damage เราไม่ค่อยติดมันเลยวะคุณดูนะ นี่เลยครับสวย ไถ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  ไถไถ นี่เลยครับสวย เบิ่มเบิ่มคือลือคือลือ เอาดิ เฮ้ย บ้าไปแล้ว ไถเลย สวย นี่เลยครับ นี่เนี่ยอุ้ย ไอ้ห่าเอ้ยเกือบตายคนดูเมื่อกี้ เฮ้ยแต่ผมสวน skill โหดอยู่นะคนดูนะได้อยู่ได้อยู่ อะไรอะไร สวย ตาย <laughs> easy ไอ้นี่แหละที่ผมกลัวที่สุด เออ เออ ทุบซะหน่อยสวย อะไรหรออะไรหรอสวย ยัง อุ้ยมันมีกรอกกันนะแรงหนาว skill มันนี่นะ เออเราขยันแตกยากซะด้วยนะประเด็นน่ะ นี่เนี่ย เฮ้ยโดนได้ไงวะ skill อย่างเงี้ยคนดูไม่งงว่ะ แม่งคุซันนี่มีแต่ตัวขยันเอาลงมานะ แต่แรงโคตรยากอ่ะ เจอตัวตึงว่ะ ตัวแรกแม่งก็ซัดผมไปเลย นี่ดินี่ดิเอาดิ เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะมาดิ โอ้ยดูตัวมันขยันวิ่งหนีแท้ไอ้หนุ่ม มันตีแค่3ขั้นคนดู เฮ้ยมึงหลบได้หมดเลยเหรอวะ นี่เอาดิเอาดิเอาอีกแล้ว โอ้ผมเกลียดเกมนี่ดิ ไอ้นี่มันกระเดินลบกูอยู่นั่นแหละกูจะตายแล้วนี่ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ว้า โอ้ step มันดีจัดคนดู โอ้ย เอาสักทีดู มันตีแม่งเลย ฉุน ตายไปซะไอ้เปรต นี่เป็นไงล่ะครับดาวหางมึงซะ เย่ มันดูตึงจัด เอาดิเอาดิโอ้ย โอ้ย กูระเบื่อดิ มาลงแรงแม่งเจอแต่แม่งตึงๆจริงๆตึงมือจัดเลยนะ คือถ้าลงแรงเราจะเจอพวกเล่นเป็นนะฮะคนดูนะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเวลาลงแรงนี่ เฮ้ยดีนะดาวไม่หายแม่งดีนะซื้อตั๋วกันดาวหาย <laughs> มาว่ะมาว่ะไม่แบนนะแบนคุซันแม่งเลยเด้รอบนี้ไหนวะคุซัน แล้วตัวก็เยอะซะด้วยนะหาไม่เจอเนี่ยคุซัน ไหนแล้วมันอยู่โซนไหนนี่ไง คุซันน่ะตัวหนึ่งไม่เอาเลยโอ้โห แบนตัวออกไปเยอะอยู่นะเนี่ย ตัวสามเราจะเอาตัวสามเราเอาตัวไหนเข้าดี แฟรงกี้ก็โหดอยู่นะคนดูนะลูฟี่ก็โหดนะถ้าเราเล่นเป็นนะ เอาลูฟี่ลงดีไหม อุซบนี่ตกงานไปเลยอะ มา นี่โอ้อาคาอินุเอาอาคาอินุมาส่องเลยเหรอพี่เกินไปนะ จริงๆเราไปเซตตัวแบนไม่ได้นะนี่คนดูจะได้ไม่ต้องมาเลือกบ่อยๆ นี่เลยครับสวยอุ้ย โดนเปิดก่อนเลย นี่เลยครับสวย โอ้ย ฮะ โอ้โดนเฉยวะ skill โอ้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  ถ่ายเลยเดถ่ายเลยเด โดนได้ไงวะกูอยากรู้ โอ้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  โอ้โหดเกิน เอาวะเอาวะ นี่เด ฮะ ไม่ทันได้ทำอะไรเลยตายอีกแล้ว <laughs> มึงก็เวอร์มึงก็เวอร์ เอาดิเอาดิ เอาดิ skill สักหน่อยอุ้ย เฮ้ยมันดักเราโดนได้ไงวะ โอ้เวอร์มึงก็เวอร์ นี่เลยครับเอาไปคืน สวย อุ้ย ฮะ เดินโดนได้ไงมาคนดูผมอยากรู้อย่างเดียวเลย นี่ เอาอีกแล้ว เอาดิ สับเลยดิครับ สับเลย แล้วก็สเต็ปอยู่นะ นี่เลยครับสวน สวย นี่เลยครับจัดหนักๆจัดหนักๆ นี่เลยครับสวย เอาดิเอาดิ นี่เลยครับ โอ้เผลอไปกดผิด เอาว่ะเอาว่ะ สวย สวยสวยเอาดิ นี่เลยครับเรียบร้อย ถึงจะจัดถึงจะจัด อุ้ย ตบก่อนตบก่อน เอาดิเอาดิ นี่เด้นี่เด้สับ เอ้ยเอาดิ โอ้โดนแล้วคนดูเรียบร้อย What the heck อย่าสปอตติ้งกา แตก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  นี่ดิ บกโนแบม อุ้ยอุ้ย นี่นะครับสวยโอ้ โหมันวิ่งหลบได้ไงวะโอ้โหคามิดิสนี่ตัว damage จัดๆเลยนะบอกเลย แต่เราก็สูสีอยู่สูสีก็บ้านะ <laughs> โดนอยู่ฝ่ายเดียวเลย นี่เลยครับสวยโอ้ อะไรหรออะไรหรอ เฮ้ย skill เหี้ยอะไรเนี่ยกูตายอีกแล้ว โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะคุณดูนะสำหรับใครที่กำลังหาเกมโหลดมาเล่นอยู่นะครับไปโหลดมาได้นะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตัง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย